ข่าวแรกวันนี้ครับนายกรัฐมนตรีติดตามประเด็นการค้าผ่านแดนแรงงานข้ามชาติและพบปะผู้แทนชาวประมงในการแก้ไขปัญหา IUU ณ ท่าเรือระนองเกาะ2ที่จังหวัดระนองครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการปรับปรุงท่าเรือขออภัยครับท่าเทียบเรือประมงระนองเกาะ2พูดคุยประเด็นการค้าผ่านแดนแรงงานข้ามชาติพิธีการศุลกากรประมงและพบปะประชาชนประมงกลุ่มต่างๆในพื้นที่แน่นอนครับว่าเพื่อเป็นการรับฟังปัญหาความเดือดร้อนและหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันซึ่งนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำว่ารัฐบาลพร้อมสนับสนุนการยกระดับท่าเรือระนองให้ทันสมัยมีมาตรฐานที่สูงขึ้นเพื่อการค้าชายแดนและการท่องเที่ยวมี One Stop Service อำนวยความสะดวกการขนส่งสินค้าเข้าออกนะครับให้ผู้ประกอบการไม่ต้องเสียเวลาหลายขั้นตอนตลอดจนเรื่องการแก้ปัญหา IUU ซึ่งสำเร็จไปแล้วระดับหนึ่งเพื่อปลดล็อกเรือประมงไทยให้ออกไปค้าขายได้ดีขึ้นครับ
จากสถิติในปี 2562 นะครับ ท่าเรือระนองเกาะ 2 เป็นจุดผ่านแดนระหว่างไทยเมียนมา มีผู้เดินทางเข้าออกมากที่สุดเป็นอันดับ 3 รองจากจุดผ่านแดนถาวรข้ามแม่น้ำสายจังหวัดเชียงราย และจุดผ่านแดนถาวรริมเมยจังหวัดตาก ปัจจุบันนี้นะครับท่าเรือแห่งนี้ก็ผ่านการใช้งานมาไม่น้อยกว่า 30 ปี แต่มีการปรับปรุงซ่อมแซมเพียงเพื่อให้สามารถใช้งานได้ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องทำการปรับปรุงให้มีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยและก็ได้มาตรฐานครับ